สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ ดร.บุญศรี จงเสรีจิต ภาควิชาจุลชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ ภาควิชาจุลชีววิทยาของเราก็มีงานวิจัยที่น่าสนใจในหลากหลายสาขาด้วยกันค่ะ วันนี้ก็จะแนะนำงานวิจัยอันหนึ่งทางด้านจุลชีววิทยาทางอาหารนะคะ เป็นโครงการวิจัยในการลดระยะเวลาการหมักน้ำปลาโดยใช้โคจิ สู่การผลิตในระดับอุตสาหกรรมค่ะ น้ำปลาก็จัดว่าเป็นอาหารปรุงรสซึ่งมีความสำคัญแล้วก็เป็นสินค้าส่งออกสร้างเพิ่มมูลค่าให้กับประเทศนะคะ ในงานวิจัยนี้ก็มีความสนใจที่จะใช้จุลินทรีย์ในการที่จะลดระยะเวลาการหมักน้ำปลาจาก 1 ปีลงเหลือประมาณ 5 เดือนค่ะ ในกระบวนการหมักน้ำปลาโดยทั่วไปนะคะ ก็จะใช้ปลาผสมกับเกลือ แล้วก็หมักตามธรรมชาติเป็นระยะเวลาประมาณ 1 ปีนะคะ ในงานวิจัยนี้เราก็คัดเลือกเชื้อตัวหนึ่งคือ Aspergillus oryzae ซึ่งเชื้อตัวนี้ก็เป็นเชื้อที่มีความปลอดภัยใช้ได้ในอาหาร เสร็จแล้วเราก็จะเอาเชื้อราตัวนี้ค่ะ มา ลงในปลายข้าวหอมมะลินะคะ ก็จะมีเชื้อราเจริญขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้ ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาเชื้อรานี้เป็นกล้าเชื้อใส่ในรำข้าวสาลีค่ะ ก็จะได้เชื้อราซึ่งเจริญบนรำข้าวสาลี เชื้อราตัวนี้ก็จะผลิตเอนไซม์ต่างๆ คือโปรตีเอส อะไมเลส กลูโคอะไมเลสนะคะ ซึ่งจะมีส่วนในการย่อยโปรตีน แล้วก็ส่วนที่เป็นคาร์โบไฮเดรตในเนื้อปลา ก็ทำให้สามารถเร่งกระบวนการหมักน้ำปลาได้ แล้วก็ลดระยะเวลาการหมักให้สั้นลงค่ะ โดยเราก็จะนำโคจิอันนี้นะคะ ใส่ใน ส่วนผสมของปลากับเกลือค่ะ ในอัตราส่วนที่เหมาะสม แล้วก็หมักไปเป็นระยะเวลาประมาณ 5 เดือนก็จะได้น้ำปลา ซึ่งมีคุณภาพดี แล้วก็มีโปรตีน มีกลิ่นรสใกล้เคียงกับน้ำปลาคุณภาพชั้นที่ 1 ที่ขายในท้องตลาดค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นตู้บ่มนะคะ ที่เราใช้ในการทดลองหมักน้ำปลาค่ะ ค่ะ ในโครงการวิจัยนี้นะคะ ก็ได้มีการออกแบบตู้ที่ใช้ในการผลิตโคจิค่ะ อันนี้ก็เป็นตู้ที่ใช้ในการผลิตโคจิปริมาณมากเพื่อใช้ในการหมักน้ำปลาต่อไปค่ะ ซึ่งผลสำเร็จของงานวิจัยนี้คือ เมื่อใช้ปลากระตักเคล้าเกลือและผสมกับโคจิที่เจริญบนรำข้าวในปริมาณและสภาวะที่เหมาะสม ในบ่อหมักกลางแจ้ง จะสามารถลดระยะเวลาการหมักน้ำปลาลงจาก 12 เดือน เหลือเพียง 5 เดือน โดยน้ำปลาที่ได้ มีปริมาณของกรดอะมิโนอิสระกลิ่นและรสชาติที่ดีเทียบเท่าน้ำปลาคุณภาพชั้นที่ 1 โดยงานวิจัยนี้ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ และโรงงานน้ำปลาตราปลาหมึกจำกัด ในปัจจุบันได้ทำการศึกษาวิจัยเพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการหมักน้ำปลาจากปลาเบญจพรรณที่ปะปนมากับปลากระตัก เพื่อลดระยะเวลาหมักน้ำปลาในระดับอุตสาหกรรม โดยได้รับทุนสนับสนุนจากโปรแกรมสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม ฝ่ายพัฒนาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช ภาควิชาจุลชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ยังมีการเรียนการสอนและงานวิจัยอีกหลากหลายด้าน เช่น จุลชีววิทยาทางการแพทย์ จุลชีววิทยาทางการเกษตร และเทคโนโลยีชีวภาพโดยจุลินทรีย์ นักเรียนที่สนใจนะคะ ขอเชิญชวนให้เข้ามาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ หรือ Facebook ของภาควิชา ซึ่งจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการศึกษาต่อค่ะ